ก่อนอื่นเลยหากคุณต้องการรับชมวิดีโอที่น่าทึ่งมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวเชิงลึกของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก กระบะที่ยังคงรักษาชื่อเสียงในฐานะหนึ่งในรถที่แข็งแกร่งที่สุด น่าเชื่อถือที่สุดและถูกใช้งานมากที่สุดทั่วโลกโตโยต้าได้นำสิ่งที่ผู้ใช้รักใน Hilux มาพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีกขั้นทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความสะดวกสบายทำให้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมา เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้าปรับกระจังใหม่ให้กว้างและโดดเด่นกว่าเดิม ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ daylight เพิ่มความพรีเมียม ฝากระโปรงหน้าและเส้นสายตัวถังที่คมชัดขึ้นช่วยเพิ่มทั้งความลู่ลมและความแข็งแกร่ง ในด้านข้างตัวรถมาพร้อมซุ้มล้อที่เด่นชัดและล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่เข้ากับบุคลิกออฟโรดของ Hilux ส่วนด้านท้ายไฟท้ายและฝาท้ายได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและลงตัวมากขึ้นทำให้ Hilux สองพันยี่สิบหก ดูแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน มาดูสมรรถนะกันบ้าง โตโยต้าปรับปรุงเครื่องยนต์ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ให้ทรงพลังและตอบสนองได้ดีขึ้น โดยมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลที่ได้รับการอัปเกรด และเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบในบางตลาด ทั้งสองแบบให้แรงบิดดีขึ้นอัตราเร่งนุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็วกว่าเดิมระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยลดแรงสะเทือนและเพิ่มความสบายในการขับขี่ ส่วนระบบขับเคลื่อนและโหมดขับเคลื่อนหลายรูปแบบก็ทำให้ Hilux ควบคุมได้ดีขึ้นในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะลุยหินลุยโคลนหรือวิ่งบนถนนไฮเวย์ Hilux สองพันยี่สิบหก พร้อมรับมือทุกเส้นทาง ด้านความประหยัดน้ำมันก็ได้รับการปรับปรุง เครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนให้กินน้ำมันน้อยลงแต่ยังคงความแรงเอาไว้ ทำให้เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางไกลและการใช้งานหนักในชีวิตประจำวัน Hilux สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายเกรดเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่แตกต่างกัน ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่เน้นความทนทาน ไปจนถึงรุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยฟีเจอร์หรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย ราคาแต่ละรุ่นอาจแตกต่างไปตามประเทศ แต่โดยรวมโตโยต้าตั้งราคาไว้คุ้มค่าและน่าสนใจในทุก line-up เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร ดีไซน์ภายในของ Hilux สองพันยี่สิบหก ถูกปรับใหม่ให้สะดวกสบายและใช้งานง่ายกว่าเดิม แผงคอนโซลมาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ขึ้น รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto วัสดุภายในดูพรีเมียมขึ้นพร้อมเบาะที่นั่งที่ออกแบบใหม่ให้นั่งสบายในระยะทางไกล รุ่นท็อปเสริมฟีเจอร์อย่างปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สอง โซน ระบบความปลอดภัยขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Lane Keeping Assist Blind Spot Monitor และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความน่าเชื่อถือและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว มันยังคงเป็นรถกระบะที่เหมาะสำหรับงานหนัก การเดินทางผจญภัย หรือแม้แต่การใช้งานประจำวันด้วยความสบายและสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม และอีกครั้งหากคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา